ของบ้านเมือง บ้านเมืองนี้มีอุปการะคุณให้เราอยู่อย่างมีความสุขสงบเย็นร่มเย็น นะเราต้องตอบแทนคุณของบ้านเมือง หนึ่งทำตัวเองให้เป็นผู้มีศีลธรรม คำว่ามีศีลเนี่ยจึงมีศีลและมีธรรม อย่างน้อยก็มีศีลห้าข้อ เว้นฆ่าสัตว์เว้นลักทรัพย์เว้นดื่ม เว้นกาเมเว้นลูกเมียปิดลูกเมียเว้นพูดเท็จเว้นดื่มสุราเมรัยต้องเว้นให้ได้ศีลนี่คือข้อเว้น นี่เขาเรียกว่าเบญจศีลหรือศีลห้า เบญจธรรมธรรมห้าข้อก็หนึ่งมี กามสังวรอย่าไปผิดลูกเมียเขามีสัมมาอาชีวะ แล้วก็มีสัจจะ มีความจริงกายจริงวาจาจริงใจมีสติสัมปชัญญะ แล้วก็มีอะไรอ่ะมีเมตตากรุณา นี่ต้องมีครับ ถ้าเรามีศีลห้ามีธรรมห้าเขาเรียกว่ามีศีลธรรม ผมบอกเลยนะท่านไปพิสูจน์นะ คนที่มีศีลห้ามีธรรมห้า มีเทวดาคุ้มรักษา